ฮัลโหลโอเคผมอยู่กับผมครับเตอร์สตีนะผมอยู่กับผมนะครับเตอร์สตีนะ <laughs> พูดซ้ำอยู่กับ TTIMWZ TV นะผมกับปีกอันน่าสะพ่รึงนะฮะ
ปีกอันโง ปีกอันโง่
วันนี้ก็จะมาโชว์บ้านก่อนจะเอาชีวิตรอดนะผมอันนี้ขอย้ำนะครับว่าโกงนะครับผมจะเรียกว่าไงคือเล่นแบบ ครีเอทีฟอะครีเอทีฟแบบคือยังไม่ได้แบบมีชีวิตรอดแต่สร้างบ้านไว้ก่อนผมก็เป็นประมาณนี้นะ
ครับครับ
เสือกอะไรครับ
ไม่ให้กูพูดบ้างเลยครับ
นี่ผมบ้านก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะก็จะสร้างแบบมาว่าโคตรใหญ่ครับผม ใช้เวลากว่า1วันนะผม1วันนะฮะก็สร้างเสร็จ1วัน2วันประมาณนี้ อะไรแต่
เดี๋ยวเตอร์ขอถ่ายก่อนดิ
เดี๋ยวได้ผมก็ถ่ายไปได้แม่
ถ่ายแล้วนะ
หรือตัดคลิปก่อนครับผม
ไม่ต้องละ
โอเคครับผม
โอเค โอเคนะครับผม มาแล้วก็จะมารีวิวบ้านเลย
นี่จะเป็นหน้าตาของบ้านนะผมอันนี้ก็คือผมกับไอเตอร์ก็แคสด้วยกันนะครับผม
มันก็เลยดูแปลกๆ
นี่นะบ้านผมก็จะมีแบบประมาณนี้คือเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นบันไดกับประตูโง่อันหนึ่งนะฮะ
แม่งแหลก
กับตู้เย็นนะฮะเนี่ยตู้เย็นตรงนี้นะครับผม
เดี๋ยวผมขอไปที่กัน เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะพา
เอ้ยอะไรนะเฮ้ย นี่ผมส่วนนี้ก็จะเป็นชั้นบนนะฮะ
รีวิวห้อง
นี่นะ
แบบใต้รับนะฮะ
ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นบนนะผมแล้วก็จะเป็นห้อง <coughs> ของแต่ละคนนะ อันนี้ของไอ้ปอนมานะผมนี่นะนี่ก็คือห้องของปอน
ไม่รู้ว่าจะรับยังไง
นี่
รับตา
นะครับ ส่วนนี้จะเป็นห้องของไอ้เตอร์มันนะผมนี่นะ
ตายแน่นอน
<laughs> เย็ดเคนี่ผมก็จะเป็นห้องของไอ้เตอร์ นี่ก็ห้องของผมนะฮะ
ต้องกดเปิด
คือมันจะเป็น3ส่วนเนี่ย
ถ้าสมมติว่าใคร
นี่จะเป็นหมาผมที่ชื่อเติ้ลหมายเลข2นะผม แล้วผมมีตั้งชื่อนะครับนี่นะ ห้องผมจะไม่มีอะไรมากมีแค่เตียงแจกันดอกไม้อะไรแค่นี้ กับอาวุธนี่นะ เอาชีวิตรอดแบบโกงๆนะครับผม โอ้ยแม่งกูออกประตูไม่ได้แก ส่วนนี้จะเป็นห้องใต้หลังคานะครับผม นี่
ให้วิ่งนะวิ่งไปเพื่อเขาลง
ห้องใต้หลังคาก็เป็นแบบนี้นะครับนะน้องห่อ นี่นะฮะตรงนี้จะเป็นตรงนั้นอะตรงเนี้ยก็จะเป็นป้อมปราการนะไว้ยิงส่วนนี้จะเป็นคล้ายๆที่ร่อนของไอเตอร์มันนะครับผม ร่อนมาลงน้ำโง่ๆตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย นั่นก็จะเป็นคล้ายๆแบบเสบียงอะไรเก็บอะไรคีบๆเยอะๆนี่เป็นห้องใต้หลังคาเพื่อจะมาเก็บอะไรนะผม
หรือว่าด้านนอก
คือก็ทำไว้ให้มันเท่นะฮะคือบ้านก็เอาจะใหญ่โตฮะ
ไม่ต้องมาเลย
นี่นะ เฮ้ยมือสิเฮีย นี่นะที่เป็นห้องใต้ดินของผมเองนะที่ผมสร้างขึ้นมานะผม อันนี้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ
มันเด็กเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย
<laughs> ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะผมเอาไว้เก็บของที่ไม่อยากให้ ใครมาขโมยหรือเหี้ยอะไรนะครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นข้างนอกบ้านนะผมเราจะไปข้างนอกบ้านบ้างนะผม โอ้ยไอ้เหี้ย เป็นประตูเซฟผมต้องแบบฉับไวนี่แหละ นี่จะต่อไปก็จะเป็นแบบพุ่มไม้นะฮะกันเอาไว้ ส่วนตรงนี้จะเป็นคอกม้ากับคอกลาฮะแต่ยังไม่มีลามีแต่ม้านะผม ก็คือก็อย่างที่บอกไปก็คือจะเอาชีวิตรอดแบบโกงฮะและถ้าเกิดโกงอย่างนี้ต้อง อย่างที่ท่านผู้ชมทราบนะใครที่ติดตามผมตั้งแต่ผม50 ซับโอ้โหจะรู้เลยว่าผมแม่ง สายโกงไอ้เหี้ย แล้วผมนี่แหละสายโกงตัวจริงนะคือจะมี MCPE ผม เอาไว้โกงถ้าโกง อะไรโกงไฟโกงบล็อกจะไม่ต้องไปตัดอะไรประมาณนี้แต่พอเข้ามาถึง100 ซับก็เลิกโกงนะฮะ เมื่อก่อนแค่ ไม่กี่ซับ50 ซับประมาณนี้นะนี่จะเป็น น้ำอะไรของมันไม่รู้โง่ๆนะผม นี่ เอาไว้ร่อนนะฮะใส่ปีกร่อนแล้วก็ร่อนลงน้ำนะผม โอเคเราทำให้ดูฟบมาแล้วมาแล้วมาแล้วร่อนลงน้ำแล้วกูปั๊บตุ้ม นั่นแหละครับคนโง่ๆเขาทำกันนะ เอาไปร่อนนะผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของ DTI WZ นะผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเก็บเฮียอะไรของมัน นี่นะ มาก็จะไม่มีอะไรมีแต่หีบโง่ๆครับผม นี่นะ ก็จะไม่มีอะไรมากมายนะฮะที่ โง่ๆไม่รู้สร้างทำเฮียอะไรไม่รู้เหมือน ปัญญาอ่อนมากครับผม ยายแมงมุมก็ยังโง่ๆ อีก
ว่านั้นก็เป็นที่ผมสร้างนะ
โอเคโอ้ยโอ้ย โอเคครับผมว่าผมจะตกแต่งซะหน่อยนะผมจะทำ เป็นอะไรดี เขาเรียกว่าไงอ่ะมันจะมีเตาผิงอ่ะเตาไฟอะไรเนี่ยแหละคือแบบ จะพูดยังไงดีว่า ไม่รู้ว่าช่างแม่ง <laughs> ก็คือ แบบแล้วก็จะมีเตาไฟที่คริสต์มาสอ่ะซันต้าชอบลงมาอะไรประมาณนี้ ผมว่าผมจะทำซะหน่อย แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำตรงไหนเพราะมันไม่มีที่ให้ทำเลยผมว่า อาจจะทำประมาณด้านขวาตรงนี้นะฮะนี่ อาจจะทำประมาณตรงนี้นะครับ ตอนแคสเอาชีวิตรอด อ่านมั้งน่าจะนะก็คือแบบจะเอาชีวิตรอดแบบโกงๆครับผมก็จะเตรียมของไปเรียบร้อยนะฮะ
อันนี้ผมจะทำมา3อันเพราะ
นี่ครับผม นี่ก็จะเป็น ห้องทำอาหารนะห้องครัวนี่ก็จะเป็นห้องลับของ TTI MWZ นะผม ต้องระวังกับดักมันเยอะนะฮะ กับดักแรกมันก็จะมาเลยครับผม นี่ของกับดักแรกก็จะเป็นอันนี้นะฮะนี่นะ นี่แหละคือกับดักแรก โอเคนะฮะ ถ้าใครไม่ทันได้สังเกตจะมองไม่เห็นนะครับเขาก็จะรีบแบบขึ้นสับตีนแตกมาฟับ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  แล้วก็ล่วงแบบนี้นะผมแล้วก็ล่วง คือ ล่วงตกลาวาไปเลยนะผมเตอร์ ตามจริงคันโยกกูกดเองก็ได้นะเว้ย
กดตรงไหนวะ
คันโยกอะ
เดี๋ยวนะ
เนี่ยกดแล้วแล้วฟิกก็ข้ามไปเลย
รู้มันกดตรงนั้นได้ไงแต่มันจะมองไม่ค่อยเห็น คนโง่นะ
นี่นะเนี่ยบางทีเนี่ยอย่างเช่นแบบคนจะรีบๆมาผมเขาก็จะขึ้นไปเลยเอาเตอร์สาธิต
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแหละ
ไหนสาธิตดิสาธิตดิ ฟึบแล้วก็หาไปกับควันเลยครับผม
เฮ้ยเฮ้ยพี่มาดู
โอ้ยโอ้โหเกือบเยี่ยกู มีอยู่ทางเดียวคือคุณต้องแบบไปแบบช้าๆแล้วก็กระโดดว้า ตกเหมือนกันไอ้เหี้ย
คนเขาฉลาดเขาจะมาทางแบบนี้
เหาะแล้วกู
นะมาตกให้ตายเลยตรงนี้
มืดไปหน่อยนะผม นี่นะแล้วก็เปิดมาทางแล้วก็จะเสร็จแล้วก็จะมีแค่นี้ครับผม หีบกับอะไรโง่ๆรู้แต่คุณต้องรอดนะผม
พี่ดูหีบดิ
นี่นะฮะแล้วก็ เอาคันโยกอยู่ไหนวะ เฮ้ยเอาอยู่นี่ มืดครับผมมันเลยมองไม่เห็นนะฮะนี่นะ
นี่คือเสบียง
เสร็จแล้วโอ้ยกูเก็บประตูแบบนี้ โอเคแล้วก็ปิดประตูไปไง บานเดียวปิดได้2แบบนะครับผม
รู้นะว่า วิธีทำให้แม่งหายแหลก
นี่นะฮะเสร็จแล้วแล้วก็ปิดสแลบไปเรียบร้อย เนี่ยผมก็จะมาเล่นแบบเอาชีวิตแบบโกงอะไรดาบเดิบอะไรที่พร้อมฮะ
เขาล่วงฮะ
อันนี้มันจะเป็นบั๊กนะฮะไม่ต้องสนใจมันนะมันจะเป็นบั๊ก
เรื่องมันแหละ
เจอซอมบี้แล้วก็ไล่ฆ่าผมส่วนนี้จะเป็นป้อมปราการที่ผมสร้าง ขึ้นก่อนที่จะแคร์ได้สักแวบหนึ่งนะฮะ นี่นะ นี่เป็นประมาณนี้ แล้วเราก็ใช้พวก คือธนูใช่ไหม ธนูเนี่ยเล็งฟ้าบ เจอปุ๊บสอยฟับ เนี่ยอย่างวัวเงี้ยเดินไปอย่างเงี้ยใช่ไหม เสร็จปุ๊บสอยเอื้ออ๋อไม่โดน ต้องยิงให้โดนต้องยิงให้โดน ไปช่างแม่งไอ้เหี้ยหัวร้อน ตอนนี้ก็เป็นที่ร่อนเหมือนกันนะผมนี่นะ
โอ้ยคนเข้า
สร้างยอด รอดแบบเนี้ยไปหาม้าอะไรเงี้ยไป ฉับ ทีเดียวมาถึงม้าแล้วก็ไปขี่ม้าเล่นโลดเลยครับผม <sighs> ตอนนี้ก็จะเป็นม้าของไอเตอร์มานะแล้วก็ ที่น้ำ infinity นะที่ตักได้เรื่อยๆไม่มีวันหมดอะไรของเขานะครับผม โอ้ย เอ็ดเค นี่ผมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะคือบ้านก็จะไม่มีอะไร มากมายนะครับก็มี
ป้อมปราการโง่ๆของเจ้าสติ
แค่นี้ผมก็จะไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะ โอเคผมก็คือแค่จะบอกว่าเอาชีวิตรอดครั้งนี้ผมก็จะแบบ โกงน่าจะ EP ไม่เยอะมากก็ EP 2 EP แค่นั้นแหละครับผมก็คือแบบจะมาตะลุยแหลกเลยสู้กับซอมบี้เลย เตรียมของ enchant อะไรอย่างเงี้ยด้วยมั้ง หรืออาจจะไม่มีนะผมเพราะว่า อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือผมก็จะมีอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะ นี่เตรียมไว้หมดแล้วนะครับ กับสัตว์เลี้ยงคู่ใจนะฮะสัตว์เลี้ยงคู่ใจ ตัวนี้ครับผม เติ้ลหมายเลข2นะฮะ หันหน้าหน่อยลูกนั่นแหละน่ารักไหมครับผมน่ารักเหมือนผมเลย
ว่าทีนี้แม่ง
โอเคแล้วผมคลิปนี้ก็น่าจะ ประมาณ10 นาทีนะฮะก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าก็บอกไปหมดแล้วนี่ก็เป็นตู้เย็นที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะผมนี่นะ เหมือนเดิมนะฮะกับตู้หนังสือที่ไม่รู้มีไว้ทำเหี้ยอะไร เอามาตั้งโชว์ครับผมเพื่อความสวยงามนะฮะ เพื่อความสวยงามอลังการงานสร้างไอ้เจ้าหลังกา อะไรไม่รู้ตั้งแบบมาโง่ๆครับผมอ๋อบักแดก สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้